อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ที่เราได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาร่วมกัน นั่งลงด้วยความสงบและอ่านพระคัมภีร์ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และ อธิษฐานทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ และ อ่านคำป่าวประกาศของ พระวจนะของพระเจ้า ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะ ลูกา บทที่หกข้อสามสิบเจ็ด อย่าพิพากษาเขา แล้วพวกท่านจะไม่ถูกพิพากษา อย่าตัดสินลงโทษเขา แล้วพวกท่านจะไม่ถูกตัดสินลงโทษ จงยกโทษให้เขา แล้วพวกท่านจะได้การ ยกโทษ ยอห์นบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ด พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระบุตร เข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อ พิพากษาโลกแต่เพื่อช่วย กู้โลกให้รอดพ้น โดยพระบุตรนั้น อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อสิบ ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้แก่ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะ แบบปุโรหิตและเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย อาเมน ใน สุภาษิตบทที่สาม ข้อสิบเอ็ด สิบสอง ลูกเอ๋ย อย่าดูหมิ่นพระดำรัส สอนของพระยาเวห์และอย่าเบื่อหน่ายพระดำรัสตอน เตือนของพระองค์ เพราะพระยาเวห์ทรงตักเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรัก ดังบิดาตักเตือนบุตรที่เขาโปรดปราน อาเมน ให้เรามาฟังในการอ่านข่าว ประกาศขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในพระคริสต์ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับ ข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นมิตรสหายของพระคริสต์ ข้าพเจ้าได้ถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ ข้าพเจ้าได้รวบรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า และเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ใน จิตวิญญาณ ข้าพเจ้าถูกซื้อเอาไว้ด้วยราคาสูง ข้าพเจ้าเป็น ข้า ขออภัยนะคะ และข้าพเจ้าเป็นของพระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งในพระกายของพระคริสต์ ข้าพเจ้าเป็นธรรมิกชน ข้าพเจ้าได้รับการยอมรับว่าเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรง ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าได้รับการอภัยและรับการปลดปล่อยจากความบาปของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นคนที่ดีพร้อมในพระคริสต์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคน พระองค์ตรัสว่า เราไม่ควรจะไปพิพากษาใคร เพราะว่า พระองค์ได้ทรงสอนให้เรานั้น ที่จะไม่ไป ตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ใคร ให้ยกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ แล้วพวกเราจะไม่ถูกพิพากษา และอย่าตัดสินลงโทษเขา จงยกโทษให้เขาที่เขาทำผิด เราไม่ถือโทษโกรธใคร ใครทำผิดเราก็ยกโทษให้เขา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก พระองค์ได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มา เพื่อ ช่วยเหลือคนในโลกนี้ ให้พ้นจากทุกข์ ไม่ใช่มาเพื่อพิพากษา ของโลก แต่มาเพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระคุณนั้น พระบิดาเจ้าข้า พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาที่จะสถิตอยู่กับลูกทุกคนตลอดมา พระองค์ทรงซื้อเรามาด้วยราคาแพง เท่ากับชีวิตของพระองค์ พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในกายของพระคริสต์ พวกเราทุกคนเป็นธรรมิกชน ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบุตรของพระเจ้า พวกเราทั้งหลายสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้โดยตรงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเราทุกคนได้รับการอภัยและการปลดปล่อยจากความบาปของพวกเราที่ได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนที่ดีพร้อมในพระคริสต์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตาลูกทุกคนตลอดมาพระองค์ไม่เคย ถือโทษกับพวกเราสิ่งใดที่เราทำผิด ได้ทูลต่อสารภาพต่อพระองค์พระองค์ก็จะทรงประทานให้ขอพระองค์ได้ทรงเมตตาสถิตอยู่กับลูกทุกคนปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในครอบครัวไม่มีปัญหาเรื่องเงินทองไม่มีหนี้มีสินมีกินมีใช้ไม่อดอยากเป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็นลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกและทุกคนตลอดมาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าแห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ